อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะแนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะปาล์ม เอฟ เจ็ด ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นิว เอฟ เจ็ด ค่ะ
อย่างที่บอกไปในวันนี้เป็นกิจกรรม Center Point Love Rally นะฮะแน่นอนว่าวันนี้จะมีการทำภารกิจกันเป็นคู่ดังนั้นน้องปาล์มกับน้องนิวต้องคู่กัน
ตายแล้ว
<laughs> อุ้ยตายแล้วนี่คือยังไงไม่อยากคู่หรือคู่ตลอดเวลา
คือพวกเราจะแพ้หรือชนะนี่ก็ไม่รู้เลย
อันนี้ต้องเสี่ยงดวงกันเอง <laughs> นะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละว่าสองคนเนี่ยสนิทกันมาก มีกิจกรรมอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าวีรกรรมอะไรไหมที่เคยทำร่วมกันแล้วแสบ
เรื่องแอบกินของในบ้าน
ๆ <laughs> มีหน้า
โอ๊ย
เหตุการณ์ในบ้านค่ะ
อ่ะเราเราเราลองเล่าดู
ทุกคนนี่ที่ดูเขาก็จะรู้กันหมดนะว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างตอนอยู่ในบ้าน
แต่มีคุณครูที่ไม่รู้แต่ไปรู้ตอนออกจากบ้านใช่ว่าครูไปดูรีรันก็อ้าวแอบกินกันนี่หว่าอะไรอย่างนี้
อ่ะ ว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ยคือพวกหนูอะโดนสั่งห้ามกิน
ครับ สั่งห้ามเลยเหรอ
ตอนกลางคืนเพราะว่าน้ำหนักมันขึ้นค่ะ
คือพี่ดีไซเนอร์ก็บอกว่าเธอหยุดได้แล้วเดี๋ยวจะไม่มีชุดใส่อย่างงี้
อันนี้คือเป็นครูที่สอนครูครูง้อค่ะครูง้อที่สอนคลาส
ครูเลยค่ะเป็นครูที่สอนในบ้าน
acting ค่ะสั่งห้ามกิน
ร่วมกันกินนั่นเองนะฮะอ่า
ใช่ค่ะการร่วมกันร่วมกันแอบกินนี่คือเป็นการผิดกฎของคุณครูที่เขาให้มาเลย
เอาล่ะแต่ยังไงวันนี้เนี่ยภารกิจอย่างหนึ่งวีรกรรมที่สร้างวันนี้ Love Rally อย่างแน่นอนยังไงต้องร่วมกัน
สร้างวีรกรรม
สร้างวีรกรรมอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาล่ะมีสาวๆแล้วเดี๋ยวเจอหนุ่มๆกันบ้างนะฮะอ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นศิลปินอย่างที่บอกไปจากพลังมิวสิกนั่นเองนะฮะก็เป็นหนุ่มเติร์ดแล้วก็พี่เวนะฮะจากพลังมิวสิกนั่นเองยังไงขอเสียงตบมือให้กับพี่เติร์ดน้องเติร์ดและพี่เวด้วยครับ <laughs> อ่ามาแล้ว อ่า สวัสดีครับอ่ะมามาด้านนี้มา อ่ะ ขออนุญาตส่งใหม่มอบใหม่ต่อด้วยครับเพอเรามีน้อยนะใช้สอยจำกัด
สวัสดีครับผม
นะฮะหากส่ง
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าเป็นใครยังไงมาจากไหนด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเติร์ดภาสกรครับผมก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ครับชื่อเพลงเหตุผลที่รักครับผมก็อันนี้เป็น
อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมเวย์ The Central นะครับ ซิงเกิลแจ้งเกิดก็คือชั่วโมงเหงาๆครับผม
ครับ
ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่พี่น้อง
ครับผมใช่
อ่านะครับก็ สองคนนี้เขาซี้กันอยู่แล้วก่อนมาแต่สองคนนี้สิ
ครับผม
อยากจะรู้ว่าซี้กันได้ยังไงแล้วก็รู้จักกันมาก่อนไหม
อืม ครับผมก็ส่วนเติร์ดแล้วก็พี่เวนี่ก็ซี้กันตั้งแต่ตอนเอ่อเรียนอยู่โรงเรียน ร้องเพลงมีฟ้าครับผมเพราะว่าเติร์ดเรียนตั้งแต่ตอนหนึ่งแล้วแล้วก็ได้เจอพี่เวครับผมเพราะว่าอยู่โครงการเดียวกันครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอ่อเหมือนกับเจอกันแล้วก็ได้
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
วางความฝันไปด้วยกันครับผมแล้วก็ได้มาอยู่ค่ายเดียวกันครับผม
อ่าเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าอยู่เจอกันตั้งแต่เราร้องเพลงว่าเนอะ
ใช่ครับ
แล้วสร้างวีรกรรมอะไรเด็ดๆคู่กันบ้างไหมมีแบบเฮ้ย เด็ดๆแบบเซียวๆไม่มี
ส่วนใหญ่ก็จะไปออกงานด้วยกันอะไรอย่างครับผมแล้วก็แบบ
เราจะเจอกันเยอะเนาะ
ใช่แล้วก็เฮฮากันไปครับผมในงาน แม้แต่งานจะเป็นยังไงเราก็จะ
ในวันนี้
เฮฮากันอยู่ ได้ครับผม
แต่อย่างนี้ยังไงต้องมาปฏิบัติผู้พี่น้องแน่นอน
ครับผม
สู้ได้ไหม คิดว่าสู้ได้ไหม
ได้ อันนี้อันนี้ต้องลองดูครับ
หรือจะยอมสาวๆอ่า
ครับผมแล้วแต่ผู้หญิงครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้บอกไปนะครับว่าวันนี้มีศิลปินสองคู่ด้วยกันนะครับนะนั่นก็คือ จากนะฮะจาก af แล้วก็จากคลังมิวสิกนั่นเองนะฮะเดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ย อ่า มีกระซิบบอก วันนี้พิเศษมากผู้จากทางบ้าน เราจะขออาสาสมัครจากน้องๆที่อยู่ข้างหน้านะครับใครที่อยากจะร่วมสนุกกันกับศิลปินนะฮะขึ้นมาเลย สองคนหนึ่งคู่ใครก็ได้ นะฮะเอาได้แล้วเร็วมาก อ่า <laughs> มีการกระซิบด้วยว่ารู้จักกัน ขึ้นมาเลยมานะฮะเอาสิตบมือตบมือนะ อย่างนี้อย่าเขินข้างหน้าจ้ะข้างหน้าอ่า อ่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอไมค์เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงเล็กน้อยนะจ๊ะขอบคุณนะครับอ่ะอีกตัวที่หนึ่ง
ครับผม
ประหนึ่งศิลปินน้องอย่าอย่าอย่าอาย <laughs> เราเล่นนะเราเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรเอาชื่อเล่น น้องแจนอ่ะอีกคนหนึ่ง น้องแต้มเหมือนเชอแตม อ่า <laughs> พี่บอกไม่ใช่ด้วยอ่าไม่เป็นไรนะฮะน้องแจนกับน้องแต้มวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับกับศิลปินทั้งสองคู่นะครับก็ชิวๆง่ายๆง่ายๆไปนะเขาบอกแล้วว่าสองคนนี้คู่เพื่อนคู่พี่น้องนี่ก็คู่เพื่อนด้วยเช่นเดียวกัน มีวีรกรรมอะไรเคยสร้างกันไหมหรือเพิ่งรู้จักกัน เอารู้จักกันนานแล้วอ่าแล้วปกติคืออยู่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับอ่าเอาล่ะยังไงวันนี้เนี่ยต้องร่วมสนุกกันกับทั้งสองศิลปินอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกเรื่องนึงว่าเกมของเรานะฮะมีกิจกรรมตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ นั่นคือสื่อรักต้องโลกนั่นเองเดี๋ยวจะอธิบายกติกาเกมเลยนะฮะ กติกาแรกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวตรงนี้ ภารกิจแรกนะครับนั่นคือสื่อรักต้องโลกนะครับกติกาเนี่ยจะมีอยู่ว่าให้คู่รักแต่ละคู่นะครับไปหาคนที่อยู่ในงานนี่มองเลยซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยนะฮะไปหามาแล้วก็ให้เขียนครับ Post-it เดี๋ยวเราจะแจก Post-it นะฮะก็ให้ไปเขียนว่าบอกรักอย่างไรก็ได้จะบอกรักใครก็ได้บอกรักป๊าป๊ามาม่าอากงอาเอียแปะได้หมดนะฮะแล้วก็จะมีนั่นด้านหลังนะฮะเป็นหัวใจใหญ่ๆสีขาวนั้นก็ไปแปะนะครับก็ใครที่สามาร รถหาคนที่มาเขียน Post-it แล้วไปแปะได้มากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปนะฮะก็ก็จะเป็นเป็นคะแนนรวมสะสมนั่นเองในแต่ละรอบไว้เดี๋ยวเราจะประกาศว่าได้แต่ละคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะอ่าแล้วก็มีเวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาทีด้วยกันนะครับ อ่างั้นก็อย่าลืมจะอยู่ตรงบูธดีเจลูกป่านะครับเป็นตรงข้างๆนั้นสี่สามนั่นเองนะครับกติกาเข้าใจกันนะเดี๋ยวจะแจกอุปกรณ์นะฮะอ่า อย่าลืมนะครับว่าคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ไปดินเนอร์กันนะฮะในร้านอากิบะคิสรวมไปถึงกับได้ gift set นะฮะ จากทางผู้สนับสนุนของเรานะครับแล้วก็มีของรางวัลพิเศษจาก Center Point ด้วยอ่าใครได้สีอะไรบ้างไหนโชว์ น้องคู่จากทางบ้านนะครับน้องแจงกับน้องแตมได้สีชมพูเข้ม คู่ af อ่าน้องปับกับน้องเนียได้สีเขียวคู่เติร์ดกับพี่เว คู่น้องเติร์ดกับพี่เวได้สีชมพูอ่อนนั่นเองนะครับพร้อมยัง พร้อมยัง ให้เออให้เขาเขียนให้เราลูก <laughs> ใช่ถูกต้อง ใช่ไปแปะเองเลย เก้าสิบวินาทีครับ พร้อมนะพร้อมนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวนับสามเริ่มนะ หนึ่ง อย่าง สองสามเริ่มครับ